เอาทีนี้คำว่าภิกษุภิกษุหรือภิกขุก็ตาม ภิกษุในภาษาคน ก็แปลผู้บวชอีกแหละ บวชเป็นพระแล้วก็เรียกว่าภิกษุ ในความหมายหนึ่งก็แปลว่าผู้ขอ นี่มันเป็นเป็นธรรมเนียมดั้งเดิมนักบวชประเภทภิกษุนั่นไม่ไม่ทำไร่ทำนา เที่ยวบิณฑบาตขออาหารรับประทาน ก็เรียกว่าขอผู้ขอ นี่ภาษาคน ถ้าภาษาธรรม คำว่าภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏฏะ พยังอิกขะเนี่ยเห็นภัยในวัฏฏะ ว่าในวัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิดที่เราเป็นเป็นเวียนเวียนอยู่นี่เป็นอันตรายเป็นภัยผู้ใดมองเห็นภัยอันนี้ผู้นั้นชื่อว่าภิกษุ เป็นฆราวาสก็ได้ถ้ามองเห็นภัยในวัฏฏะแล้วก็เรียกว่าเป็นผู้เป็น ผู้เห็นภัยแล้วก็เรียกว่าภิกษุ